สวัสดีครับ ผมแอดมิน VIP Crypto Trade คลิปนี้นะครับแอดจะมาอัปเดตในส่วนของบอท Future Grid นะครับของกระดานเทรด Pionex นะครับก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมนิดนึงนะครับที่แอดสังเกตเห็นนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยแอดจะทำการเปิดบอทเป็น Future Grid นะครับในส่วนของเหรียญ Lina นะครับตอนนี้volume แล้วก็เทรนกระแสมาแรงมากนะครับแล้วก็ เมื่อกลางวันเนี่ย time frame 1ชั่วโมงนะครับปิดแท่งวันอะไรเรียบร้อยนะครับแอดได้สัญญาณ long นะแอดก็เลยตัดสินใจที่จะ เปิด Future Grid นะครับเป็น trend long trend ขึ้นนะครับเพราะว่าตอนแรกแอดก็มองดูว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับในส่วนที่แอดเล่น เข้าออกเองนะครับเป็นฟิวเจอร์ก่อนหน้าเนี่ยก็ run กำไรไปแบบ เกือบ 100% เลยถือว่า 100% นะเพราะว่าแอดตั้ง โซนนี้ก็ take profit นะครับปรากฏว่าเมื่อเช้าก่อนปิดแท่งมันมีการสะบัดกระชากนะจิ้มขึ้นไปแล้วก็ ทุบคือเหมือนกับลากขึ้นไปเชือดนะครับแล้วก็เชือดอีกคนอีกทางหนึ่งคือ2ทางเลยปึ้งปึ้งนะฮะแล้วปัจจุบัน rebound ดีดกลับขึ้นมาแอดเลยมองว่า น่าสนใจที่จะ เข้าทาง long เพราะว่ามีการ breakout นะโซนขึ้นมานะครับปิดแท่งด้วยนะครับ ปิดแบบเบรกเฉียดแต่อาจจะเป็น เบรกหลอกก็ได้แต่แอดมองว่าเทรนมันค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็การเข้า long เนี่ยแอดก็มีจุดที่แอดจะวางนะครับคือ รับ50นะครับแล้วก็ run trend ต่ออีก 100% นะมีโอกาสเป็นไปได้ซึ่งตรงนี้อาจจะย่อลงมาแล้วก็ sideway ก็ได้แต่แอดก็ไม่ลืมนะครับถ้าเล่นเป็น future grid ที่เป็นเทรนเนี่ยเราควรมี stop loss นะครับจุดออกที่ มองว่าถ้ามันหลุดแนวรับเนี่ยแล้วมันไปไม่ไหวเนี่ย นะฮะเราก็ต้องยอมนะอย่าไปยื้ออย่าไป เบิ้ลไปสวนนะบางทีเนี่ยเราก็ต้องมีจุดที่ เราจะ cut loss นะครับอย่าแบบว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวมันอาจจะดีดกลับขึ้นมาอย่าไปใช้ความคิดตัวเองกับตลาดคริปโตนะแอดบอกไว้ก่อนนะบางทีเครื่องมือหรือ อะไรต่างๆเนี่ยเราก็เชื่อได้นะครับ time frame เนี่ยจุดเพราะว่าในตลาดรวมทั่วโลกที่เขาเทรดกันเนี่ยเขาก็ มองเครื่องมือเขาใช้เครื่องมือแล้วก็มองคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นเราก็ควรตามเทรนตลาดอย่าไปสวนกระแสนะสวนได้บางครั้งแต่ก็ไม่ควรจะ เขาเรียกว่าอะไรอะสวนนานอะคือไม่ควรหลอกตัวเองนะครับแอดแนะนำแค่นี้เพราะตลาดคริปโตเป็นตลาดที่มีความเสี่ยงสูงสูงมากโดยเฉพาะถ้ามาเทรดฟิวเจอร์เนี่ยก็ค่อนข้างหนักเลยนะครับตอนนี้ก็ย่อลงมานะน่าสนใจที่จะเข้าโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันนะครับก็คือ Future Grid ที่ Pionex นะครับเมื่อกลางวันเนี่ยแอด กำลังจะสร้างบอทนะตอนนี้ก็คือยังมีเป็นเทรนอยู่คือ long หรือ short นะครับแล้วก็มี สามารถ Copy Trade ได้นะเป็น Bullish Trend นะเสี่ยงกลาง balance แล้วก็เสี่ยงสูง Aggressive นะครับเขาก็จะวางให้มีเป็น Back Test ให้30วันนะครับก็คือ low เท่านี้ up เท่านี้เหรียญที่เพื่อนๆเลือกนะแล้วก็ trailing percent ก็คือแบบ ติดลบอะไร เท่าไหร่ สามารถกด Copy นะครับมาแล้วก็เปิดได้เลยก็ได้ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะแก้ไขบางส่วนเนี่ยกดคำว่าตรงนี้นะ customize นะเพื่อไปแก้ไขก็ได้ ตรงนี้ใส่ทุนได้เลยนะครับ เหมือนเดิมการติ๊ก reserve margin ก็คือการที่เอาทุนบางส่วนเราใส่เข้าไปค้ำเลยนะครับ เพื่อ ดูจุดล้างพอร์ตที่มันจะห่างนะฮะ risk price จะเห็นว่าโซนล่างเนี่ย 0.01156 นะครับ risk price ก็อยู่ที่ 0.00583 คือห่างออกมาจากโซนเลย เพราะว่าอันนี้ใช้ leverage คูณ2นะครับ แต่ถ้าคูณมากกว่านี้เดี๋ยวแอดพาไปดู สมมติคัดลอกมานะลากไปเลยเพื่อนๆ สุดทางเลยถ้าเอา 25x นะครับ จะเห็นว่า reserve margin เนี่ย ทุนเรา 155 ใช่ไหม 0.01120 โซนล่าง 0.01156 ก็คือเลยโซนล่างมานิดนึงก็คือ ระบบนี้ค่อนข้างดีคือทำให้เพื่อนๆ สามารถคาดคะเนจุดที่เพื่อนๆ จะล้างพอร์ตได้โดยที่ไม่ต้องไปเติม margin เองนะครับ เหมือนที่อื่นๆ ที่นี่คือเขาจะวางให้ล็อกให้เลยนะครับ ค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ใช้งานง่าย แต่ถ้าเพื่อนๆติ๊กออกเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงเนี้ยจาก 155เหลือ 14 แสดงว่าเพื่อนๆใช้ทุน run แต่ไม่มีทุนค้ำเพราะฉะนั้นจุดล้างพอร์ตจะเห็นว่า 0.02373 ค่อนข้างที่จะเข้าไปอยู่ในกรอบโซน grid ของเพื่อนๆนะครับ ทีนี้มีอัปเดตอะไร สังเกตตรงนี้ไหมฮะ ปัจจุบันนะครับ น่าจะเป็นที่เดียวแล้วแหละ เพราะที่อื่นเนี่ย โซน grid สำหรับบอทฟิวเจอร์นะเขาจะให้ที่ 100 นะครับ 169 ที่ Binance มากสุด นะ 200 ByBit นะที่แอดใช้มาหลาย ๆ ที่ แต่ที่ Pionex ปัจจุบันให้ถึง 500 แล้วสำหรับ Future Grid ซึ่งให้เยอะมาก ๆ นะครับ แล้วก็ถี่มาก และเช่นกันทุนก็ต้องเพิ่มมากเช่นกันนะครับ โอเคนี่แอดจะมาลองเปิดนะตอนนี้เทรนตัวลีน่ายังได้นะครับ โซนแอดจะวางเป็น 100 ต่อ 50 คืออัตราส่วนที่ถูกต้องแล้วนะ คือถ้าเราจะรับเนี่ยลบ 50%เพราะมันลบได้100นะขาลง ส่วนการขึ้นเนี่ยไม่มีเพดาน เพราะฉะนั้นค่าสัดส่วนที่ 50 50 ก็คือ 100 ต่อ 50% 100%กับ 50% นะครับ 0.04983 แอดเริ่มเลยนะ 0.04983 และโซนล่างคือ 0.01225 0.01225 นะฮะ และตรงนี้แอดจะใส่ 500 นะ อัดไปสุดเลย จะเห็นว่าถ้าแอดติ๊ก margin เนี่ย มันค้ำให้นะ เพื่อนๆใช้ทุนถึง 495 ดอลลาร์ ซึ่งนี่ 25x แล้วนะ การใช้ x เยอะจริงๆ ทุนต้องใช้น้อยลงนะครับ แต่ด้วยจำนวนไม้ที่เพิ่มขึ้นมาหลายเท่า นะฮะ สัดส่วนเปอร์เซ็นต์เห็นไหมถี่มาก แม้แอดจะวางกว้างนะ แต่ได้ 500 มาในพื้นที่เยอะมาก ก็คือถี่แบบนัวๆเลย นะฮะ โอเค ทีนี้ grid mode ของแอดจะใช้เป็น GO เหมือนเดิมนะครับ ก็คืออัตราส่วนตรงนี้คงที่ 0.24 เห็นไหมฮะ ถ้าใช้เป็น arithmetic เนี่ยจะเป็น 0.12 กระจายกว้างไปเรื่อยๆจนถึง 0.53 นะครับ แอดจะใช้แบบคงที่เพื่อกำไรที่ คงที่สัดส่วนก็คือจะเป๊ะๆในการ take profit นะครับ slippage ไม่ใช้นะฮะการแกว่ง stop loss เดี๋ยวแอดค่อยไปตั้งนะครับ take profit ก็เช่นกันจะตั้งบนล่างเหนือโซนนะฮะจะเห็นว่าจุดล้างพอร์ต เห็นไหม0.0118 พอมาดูโซนบน0.01225 อันนี้คือถูกต้องเพราะเราใช้ reserve margin ค้ำนะครับ ให้เขาคำนวณให้แต่จะออกนะฮะเพราะแอดจะ manage เองนะครับ ทุนขั้นต่ำ 41.92 แอดจะใช้ 42 ดอลลาร์สำหรับ 25x นะครับ และเห็นไหม0.02412 อ่ะเดี๋ยวแอดไปวางให้ดู จุดล้างพอร์ตจะอยู่ที่ ถ้าเราไม่ใช้ reserve margin นะ 0.02412 เพื่อนๆสามารถวางเองได้เพื่อ manage margin เองได้นะ 0.02 แอดลืมอีกแล้ว 0.02412 จะเห็นว่าถ้าแอดเปิดแบบไม่ค้ำเลยเนี่ย แล้วต้องไปใส่ margin เองเนี่ย เนี่ยจุดล้างพอร์ตแอดอยู่ตรงนี้เลยนะ สมมติแอดเปิดบอทตรงนี้ จุดล้างอยู่นี่เลย เพราะฉะนั้นถ้าเปิดแบบแอดคือหลังจากเปิดแล้วเพื่อนๆคนไปใส่ เดี๋ยวแอดจะทำเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ใช้ reserve margin ให้ละกัน คือวางนอกโซน ถ้าติ๊กเนี่ยใช้ทุน 400 กว่าดอลลาร์แล้วมันจะต้องไปวางเนี่ย หลุดล่างนี้ให้เลยนะ คือปลอดภัยนอกโซนแน่นอนนะครับ แล้วเราเล่นเป็นเทรนด้วยโอเคแอดติ๊กออกแล้วนะ แล้วก็พร้อมละนะครับ long Lina 25x นะครับ ทุน 42 ดอลลาร์ แล้วก็ GO ทุกอย่าง add create จะมีสรุปอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆลีน่าทางนี้นะครับ reserve อะไรไม่ใช้เลยนะครับ ลองสัดส่วน คูณ 25 แล้วเป็น 1,050 ดอลลาร์นะครับ leverage นะแอดกดโอเคเขาเตือนความเสี่ยงแล้วด้วยนะว่ามีความเสี่ยงนะ เพราะฉะนั้นนะดูให้ดีนะครับแอดเข้าละกำลังเปิดนะฮะ buying Lina เพื่อวางข้างบนเป็นเทรนก็คืออย่างนี้ เข้าที่ราคาปัจจุบันและวางขายล่วงหน้าข้างบนกำไรเพื่อนๆจะทยอยได้ก้อนใหญ่ๆเพราะเพื่อนๆได้จุดเข้าที่ดีและไปปล่อยของนะฮะส่วนเงินที่เหลือก็คือมาตั้งรับปกติ เพราะฉะนั้นถ้าผิดทางเป็นเทรนเนี่ยเจ็บหนักนะครับ ก็ต้องดูสัดส่วนเช่นเข้า 50 ครึ่งหนึ่งถ้า 50 ครึ่งหนึ่งอีก 50 มาตั้งรับ ถ้าราคาดันลงไอ้แก๊ง 50 ข้างบนจะติดลบเรื่อยๆเหมือนเพื่อนๆเข้าครึ่งหนึ่งแล้วก็เริ่มติดลบละแต่พอเริ่มมาถัวเข้าเรื่อยๆเนี่ยก็จะเพิ่มความติดลบเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเล่นเป็น future grid ที่เป็นเทรนเนี่ยควรจะมีจุดยอมแพ้ อาจจะนอกโซนก็ได้หรืออาจจะดูแนวรับนะของแอดจะใช้ดูแนวรับคือถ้ามันหลุดทรงเสียเนี่ยแอดก็ยอมถอย cut loss ออกมานะเพราะไม่ควรจะไปยื้อนะเพื่อนๆเพราะว่าเทรนเนี่ยมันขึ้นมาเยอะนะครับถ้าตลาดเปลี่ยนเราก็ควรเปลี่ยนนะฮะทิศทางสมมติว่าไปต่อไม่ไหวย่ำยืนไม่ได้ หลุดลงแอดก็อาจจะไปปิดและเปิดเป็น short ก็ดูสัญญาณ short อีกทีตอนนี้สัญญาณ long มากนะครับแอดก็จะไปตามเทรนโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะฮะโอเคนี่คือเปิดสำเร็จแล้วครับล้างพอร์ต 0.02347 และจะเพิ่มจุดล้างขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมันถัวนะครับจุดล้างสมมติห่างแต่พอมันถัวเข้ามันก็จะวิ่งเข้านะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ reserve margin ที่จะล็อกไว้ด้านนอกเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องคอยมาเติมเนี่ยเขาเรียกว่าต้องเติมต้องเติมเติมสู้เติมสู้นี่แหละ แต่เราจะสู้นิดหน่อยแต่เราไม่สู้จนสุดใจแล้วตายนะไม่นั้นเจ็บหนักนะผิดทางก็ยอม นะครับโอเคเดี๋ยวแอดจะเติม margin เข้าไปเท่าหนึ่งก่อน ตอนนี้คือ 42 ดอลลาร์ใช่ไหมครับ การเติมก็เนี่ย more แล้วก็ add margin นะครับในส่วนตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นแล้วก็ remove ได้นะ ถ้าเกิดว่าทางมันถูกเพื่อนๆก็เอาทุนคืนได้ แต่แอดจะเพิ่มเข้าไปก่อน ตอนนี้จะเห็นว่า risk price เห็นไหมดูง่ายมากๆนะครับ Pionex ก็คือ 0.02347 ถ้าเพื่อนๆลองใส่เข้าไปอีกเท่าหนึ่ง42 ดอล risk ที่จะได้หลังจากเติมเป็น 0.02186 นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาคำนวณ 0.02186 เห็นไหมฮะถอยมาเท่าหนึ่งจากเริ่มตรงนี้ถอยมาตรงนี้แอดก็จะเติมเลี้ยงเท่านี้ก่อนนะ เพราะว่าอยู่จุดแนวต้านรับตรงนี้พอดีนะครับ ก็เติมไปเท่าหนึ่งก่อนเลี้ยงไว้ก่อนนะฮะโอเค เบิ้งเข้าไปนะ submit success ตอนนี้จุดล้างพอร์ตก็ถอยออกไปแล้วหรือยัง 0.02186 เรียบร้อยฮะ ตรงนี้ก็real time นะครับ ราคาแกว่งไปมา การเทรดยังไม่เกิดการเทรดที่เป็นกำไรนะ แต่ไม้นี่แอดบอกเลยว่าถี่มากนะฮะ500ออเดอร์เนี่ย 500 grid ระยะไม้ 0.0 0.24 คือใกล้มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันสะบัดทีนึงนะแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย ได้รัวด้วยได้เทรนด้วย แอดก็หวังว่าจะถูกทางถูกเทรนขาขึ้นเป็น long ตาม indicator ที่เป็น strategy ของแอดนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยแอดยิงเป็นเวอร์ชัน time frame 5 นาทีนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วย ตอนนี้ก็น่าจะติดลบอยู่นะฮะ แล้วก็ไม้ล่าสุดกำลังจะกำไรนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็น sideway นะ แต่ว่า backtest ระยะยาว 5 นาทีเนี่ยคือ work นะครับ เนี่ย peak แล้วก็เป็นช่วงลงที่เราผ่านช่วงเทรนใหญ่มาราคามันมีการ sideway เป็น sideway แบบ sideway แคบด้วยนะแอดใช้คำว่า sideway แคบเลยมันปึ้งปังมีช่วงที่กำไรช่วงนี้กำไรช่วงนี้ทีหนึ่งแล้วก็ช่วงนี้ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ แต่ไอ้ที่เป็นเนี่ยนะฮะเป็นการขาดทุนเล็กๆ เรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาเข้าแถวนี้ก็ตอนนี้ก็น่าจะขาดทุนอยู่ ส่วนของแอดก็กลับมาติดลบนะนิดหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าดูตามbacktest นะครับ ถ้ามันเป็น sideway ที่ sideway กว้างนิดนึงนะไม่ได้แคบแบบแคบเลยนะ กว้างนิดนึงเราก็จะได้ทำมาคืน cover ที่เป็น sideway เล็กๆนะครับ แล้วพอเป็นเทรนใหญ่ขึ้นขั้นบันไดเนี่ย หรือเป็นเทรนแบบลงก็ได้ขึ้นก็ได้ เราจะได้กำไรสะสมเรื่อยๆ แต่ว่าช่วงที่เป็นไอ้นี้ก็ต้องรอหน่อยนะครับ อย่างน้อยก็ 1 เดือนนะแอดก็ขอฝาก strategy ของแอดไว้ด้วย ซึ่งเพื่อนๆสามารถนะครับไปค้นหาได้ที่คัดลอกได้เลยนะ ถ้าเป็นในแอปพลิเคชันก็ไปที่ Influencer นะครับ ถ้าเป็นในเว็บไซต์ไปที่ GPT Marketplace นะครับ ของแอดเพิ่งให้ทีมงานเพิ่มเข้าไปนะ ในส่วนนี้เพื่อนๆไปดูที่ GPT Marketplace เนี่ย จะมี Master Trade นะครับ ทั้งไทยและนอกเต็มเลย ของแอดเนี่ย ถ้าเลื่อนๆเนี่ย หาคำว่า VIP Crypto นะครับ เป็น Lina เหรียญนี้เลย เหรียญที่แอดเข้าฟิวเจอร์ไป Lina The Flash Strategy นะครับ ดู detail เนี่ยเพื่อนๆกดเข้าไปกด subscribe ติดตามก่อนนะครับ แล้วก็มันจะเนี่ย unsub ได้นะ ถ้าเพื่อนๆจะไม่ตามรายละเอียด backtest ยังไม่มานะครับเพิ่งเพิ่ม Lina แนะนำ 1x พอนะครับ ทุน 50 ขั้นต่ำนะฮะ TP stop loss เนี่ยไม่ต้องก็ได้ให้มันรันตาม indicator ที่แอดยิงจาก Trading View เข้า Pionex นะครับแล้วก็ start copy ได้เลยนะตอนนี้ของแอดก็รันเองอยู่นะครับรันไปกับเพื่อนๆนี่แหละว่า เพิ่งรันมา 3 วันเทรดไป 25 ครั้งนะครับ time frame 5 นาที ต้องดูกันระยะ สักเดือนหนึ่งนะครับแล้วเราเดี๋ยวแอดจะทำสรุป คลิปด้วยว่า 1 เดือน strategy นี้เดือนนี้กำไรเท่าไหร่เดือนหน้าเท่าไหร่จะทำไปทุกเดือนเลยนะครับเพื่อดูว่ารันระยะยาวเนี่ยจะเป็นอย่าง backtest ย้อนหลังไหมที่มันจะโตได้แบบนี้ นะครับ ตอนแรกขึ้นไปถึง 1,000% เลยนะช่วงกำไรเนี่ยตอนนี้ก็ลดลงมาตามธรรมดานะดิวดอเพิ่ม 762% นะครับแล้วก็ติดลบเพิ่มนะคำเล็กๆถ้าไปดูในรายละเอียดของแอดเนี่ยก็เนี่ย ตอนแรกเปิดมานะครั้งที่1เลยเนี่ยโดน sideway แรกๆก็-1ปิดทาง-1ปุ๊บแล้วก็ได้3ดอลมา cover นะแล้วก็-1ไปหดกำไรหดนิดนึงแล้วก็ได้ cover กลับมาจากเทรนระดับกลางได้นะครับปึ้งแล้วก็ขาดทุนนิดนึงเหมือนตอนแรกกำไรแล้วก็เหมือนแบบลงมาที่เดิมปิดนะมีสัญญาณอีกทางก็ไปเก็บอีกทางได้ นะแล้วก็นิดหน่อย นะ sideway ทีนึงแล้วก็เริ่มเป็นกำไรเทรนมาปึ้งปึ้งปึ้ง นะครับตอนนั้นที่แอดลงไปในห้อง Discord แฟนเพจ Facebook Pionex Community Thailand อะไรเงี้ยก็จะเห็นว่ากำไร 30% เลยนะตรงเนี้ย 30% นะปึ้งปึ้งปึ้งและมาเจอล่าสุดคือช่วงที่พักละตลาดพักช่วงยอดนะครับก็โดน sideway กรอบเล็กๆเลยนะ1ดอลนะ1 2 1 2 1เนี่ยแล้วก็ได้มานิดนึงแล้วก็โดนอีกรอบหนึ่งที่เปื่อยๆเลย1 1 1 1 1แล้วก็ได้ cover มา2นะครับแล้วก็ล่าสุดโดนไปปึ้ง3คือมีการสะบัดล่าสุดนั่นแหละที่เพื่อนๆเห็นในกราฟเลยก็คือเนี่ยปึ้งปึ้งแล้วก็โดนตรงนี้เข้าไป นะฮะ ตอนนี้ก็ล่าสุดออเดอร์เข้าอยู่เป็น long นะแล้วก็มีการขึ้นไป นะครับตามสัญญาณก็ตอนนี้ก็ถือ เนี่ยไม้ล่าสุดนี้คือ กำไรอยู่ 1% นะฮะตอนแรกไป2แล้วเพราะว่าราคามีการขึ้นไป อย่างถูกต้องตาม ที่ strategy เข้า นะครับตรงนี้ นะมันเบรกมาเราก็ไม่ยื้อนะ short เสร็จแล้วก็ตามเทนะฮะปิดเหมือนราคาไม่ลงไม่หลุดนะมีการ sideway แล้วเหมือนจะย่ำยืนก็เข้าต่อเป็น long เมื่อกี้ก็ขึ้นไปกำไรนะแล้วก็ลงมานะขาดทุนเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็รอนะแอดมองว่าตามสัญญาณเนี่ยต้องให้เวลาเพื่อนๆก็ตามระบบอะฮะอย่าใช้จิตใจเราตัดสินก็เตรียมทุนไว้แล้วเราก็ดูว่าระบบที่ backtest มากับตลาดในอนาคตจะเป็นยังไงดูกันอย่างน้อย1เดือนนะครับเดี๋ยวแอดมาอัปเดตคลิปให้ นะครับโอเค สุดท้ายนะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้สมัครกระดานเทรด Pionex นะครับสามารถสมัครผ่านลิงก์แนะนำของแอดได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับแล้วก็รายละเอียดใต้คลิปนะครับมีทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น นะฮะกลุ่ม นะครับ Line Open Chat ของแอด นะครับเพื่อนๆก็ฝากติดตามด้วยนะ Line Open Chat ก็จะเป็น ในส่วนของ Line Open Chat นะครับ VIP Crypto Trade นะของแอดก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ เข้ามาจอยกันได้นะในกลุ่มตอนนี้ก็ คุยเรื่องบอทนะครับบอทต่างๆที่ ใช้งานนะแล้วก็แอดก็จะไปแชร์อัปเดตอยู่ในกลุ่มด้วย นะครับล่าสุดก็มีเพื่อนๆคัดลอกก็น่าจะติดลบนี่แหละฮะ <laughs> นะครับก็ฝากด้วยนะครับแบบว่าคัดลอกก็โดนตลาดรับน้องไซเวย์นะครับก็ใจเย็นๆนะครับรอก่อนนะแอดก็ลังอยู่กำไรก็หดลงมาเป็นขาดทุนนิดหน่อย นะครับฝากกลุ่ม Line Open Chat VIP Crypto Trade นะครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ YouTube ของแอดได้เลยเข้ามานะครับแล้วก็ ของ Pionex Thailand นะครับห้อง Discord นะเพื่อนๆฝากด้วยนะครับมีทีมงานแล้วก็มีกิจกรรมเขาจะประกาศในนี้นะครับมีกิจกรรมอะไรนะทีมงานคนไทยนะครับพูดคุยสอบถามได้แล้วก็แอดก็อยู่ในห้องนี้ถามแอดก็ได้นะครับแล้วก็มี Line แอดส่วนตัวของแอดนะครับ ทักแชทเข้ามาได้หรือเพื่อนๆจะพิมพ์ใต้คลิปวิดีโอ YouTube ของแอดก็ได้นะครับแอดก็จะตอบให้นะครับหรืออยากให้แอดปรับปรุงพัฒนาอะไรหรืออัปเดตอะไรก็ บอกได้เลยนะครับ และกลุ่มสุดท้ายนะครับ ฝาก Facebook Fanpage VIP Crypto Trade ด้วยนะครับแอดก็จะแจ้งทั้งใน Facebook นะครับมี Facebook มี Line Open Chat มีห้อง Discord นะครับ3ที่และอีกที่หนึ่งเป็น Community นะครับเป็น Pionex Thailand นะฮะ Pionex Thailand Community นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเพื่อนๆนะครับเป็น ยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆนะครับ Master Trade นะครับเขาก็จะมาอัปเดตบอทต่างๆหรือมีกิจกรรมอะไรทีมงาน Pionex Thailand ก็จะอัปเดตที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นมีอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับในส่วนของ Facebook Fanpage นะฮะของแอดเองนะครับของ Pionex Thailand Community นะครับสาธารณะนะครับแล้วก็ Line Open Chat นี่จะเป็นของแอดเองนะครับ VIP Crypto Trade และที่สุดท้ายก็คือ Discord ห้อง Discord ของ Pionex Thailand Community นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยและเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปก่อนนะครับกับหน้าบอทฟิวเจอร์นี้ละกันโอเค Stop Loss แอดยังไม่ได้ตั้ง นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวกะจะดูเองนะฮะเดี๋ยวในนั้นก็ตั้งได้ฮะตั้งได้เช่นแอดตั้ง โซนล่างสุดของแอดก็คือ 0.01225 ใช่ไหมฮะ ก็ตั้งได้เลยนะฮะ หลุดโซนก็ออก เนี่ยฮะมี delay time ด้วยบางที ระบบเขาเรียกว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรเช่นมันจิ้มทะลุโซนมาแล้วมันหลอกนึกออกไหมฮะจิ้มมาแล้วกระชากกลับถ้าเราตั้ง SL แข็งๆเลยจิ้มมาปิดปุ๊บปรากฏลากกลับเราอ้าว จิ้มมาเชือดแล้วลากกลับ นะครับแต่ถ้าตั้ง delay ใช่มันจิ้มดึงระบบก็จะนับ5วิ1 2 3แล้วถ้าราคามันเด้งกลับ4 5อ้าวสรุปราคาอยู่กลับไปในโซนแล้วก็ไม่ปิด นี่ฮะ Pionex มีระบบที่คิดเผื่อและดีขนาดนี้นะครับการ stop loss เลือกได้ตั้งแต่ตั้งราคา ตั้งเปอร์เซ็นต์ขาดทุนดอลลาร์ที่รับไหวหรือเป็นเปอร์เซ็นต์ rate ก็ได้นะฮะเป็น PNL แบบคงที่ล็อกเลยเช่นสมมติ price อาจจะตั้งที่ ไม่ต้องไป tab ดูให้ยุ่งยากนะเขาบอกมาในนี้เลยนะครับเนี่ย last price mark price นะจุดล้างพอร์ตอยู่นี่โซนเราเนี่ยพอดีตั้งโซนล่างใช่ไหม stop loss แอดก็วางลงไป เขาจะบอกเลยว่า ใช้เนี่ย25ต้องเลยออกไปนิดนึง24 25เลยก็ได้ จะติดลบจากจุดเดิมก็ 50% ก็คือโซนล่างที่แอดบอกเห็นไหมก็ 50% ตามนั้นจริงๆนะ delay จะไม่ใช้ก็ได้นะครับหรือจะใช้ก็ได้5วิถึง30วิ อะไรแบบนี้แต่ของแอดถ้าโดนก็โดนนะฮะแอดไม่ยื้อนะครับเพราะฉะนั้น แอดก็ไม่ใช้ นะ PNL ก็ได้นะ แบบขาดทุนเท่าไหร่ที่รับไหวเช่น stop loss ชั้นทุน42ชั้นขาดได้5ลบ5ดอลปิดเลย นะครับไม่กำหนดโซนนะฮะก็คือ ถึงถ้าได้รับไหวก็ปิดเลยหรือเปอร์เซ็นต์ก็ได้เช่นเอ้ยฉันรับได้ที่ 15% นะขาดทุนเท่าไหร่ นะเพื่อนก็ต้องลองดูนะฮะ คำนวณฟรีด้วยนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะแต่จะตั้งเป็น price ดีกว่า นะ 0.01225 คือหลุดล่าง ฉันก็ออกนะครับไม่เยอะ ไม่รู้ว่าตั้งชนกับโซนได้ไหมลองกดดูก่อน ได้นะ intermediately คือกำหนดเองนะตั้งเอง นะ ตอนนี้ก็บวกลดขาดทุนก่อนเนี่ยเทรดไป5ราว ไปดู funding ไม่มานะ future add margin นี่มีประวัติด้วยนะครับ transaction นะ มีการ buy ไป ตอนนี้ก็เดี๋ยวลองรีหน้าดูสักครั้งหนึ่งครับมาดูว่า คอร์สล้างจุดล้างเหมือนเดิมนะเราไปดู transaction เนี่ยต้องรีหน้าก่อนนะมันจะไม่ real time แต่ว่าไอ้เลขเนี่ยขึ้น real time ก็คือเทรดไป5ครั้งแน่นอน5ราว นะครับเรามาดูประวัตินะกำไรต่อไม้แอดคือ 0.006 นะแกว่งๆเห็นไหม อันนี้อาจจะโดนไม้ที่ขายกำไรล็อตแรกที่ตั้งสูงนะฮะแต่ว่าถ้าการเทรดจริงๆต่อไม้ที่คงที่เนี่ยจะอยู่ที่ 0.0055 นะครับปึ้ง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 มีค่า fee มีอะไรบอกเรียบร้อยนะ volume เท่าไหร่ price time เวลาไหนซื้อที่เท่าไหร่ขายที่เท่าไหร่นะครับมีบอกชัดเจนนะ place order ดูว่าหนักไปทางไหนนะครับก็จะเห็นว่า buy sell เนี่ย นะจะไม่โชว์500เพราะโชว์ได้แค่นี้นะครับแต่ว่าจริงๆไม้ตั้งเนี่ยตั้ง500เลย นะ500 grid 500 เส้นนะครับ เนี่ย500 grid ระยะห่างกับ grid trigger ไม่ได้ใช้ funding เนี่ยต้องรอเดี๋ยวมันจะมี funding fee คือ future เนี่ยทุกๆ8ชั่วโมงมันจะมีค่าธรรมเนียมก็คือบางทีเราได้กำไรด้วยนะเพราะว่าอยู่ที่ว่าเราไป short หรือ long นะครับตรงนั้น ต้องดูตลาดรวมนะว่าจะหนักทางไหนโอเค นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตนะครับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับกับ Future Grid นะเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตให้นะครับว่าผลการใช้งานเป็นยังไงนะครับเนี่ยเรามาดูหน้า เทรดกราฟก็ได้นะ พอตั้งเส้นแล้วใน500เส้นนะโซนล่าง ตามแนวรับ นะแล้วก็บนเนี่ยแอดก็ลุ้น นะครับโอเค คลิปนี้แอดขอลาไปก่อน นะครับสวัสดีครับ